คึดได้ไปเป็นพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ ครับ วันนี้บ่าวทิสิพาพี่น้องไปท่องเว็บจักหน่อยเนาะ ไปเว็บไซต์คำแต้ม หรือว่าเว็บคำแต้ม.com ภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ว่าบ่อื่นบ่ไกลครับ ก็เป็นตัวตนหนึ่งของบ่าวทิละนะ เฮ็ดเว็บไซต์ไว้ ถ้าบันทึกความคิดความอ่านเนาะพี่น้องเนาะ ของเก่าของที่มีอยู่บ่เล่ามันก็ลืมนะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปอ่านผญาที่แต่งไว้เนาะ กะว่าสิเฮ็ดเป็นชุดละพี่น้อง จักสิได้ส่ำใดดอกนะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาเนาะ สิใส่ชื่อชุดว่าชีวิตในธรรมชาติพี่น้อง ก็คือธรรมชาติเป็นใหญ่เนาะ ชีวิตเฮามันก็น้อยหนึ่ง แล้วก็อยู่ในธรรมชาติรวมกับสรรพสิ่งต่างๆ ล่ะนะ จิ่นนี้เรื่องนี้ให้ชื่อว่าทิวงามยามเช้าเนาะ ทิวงามยามเช้า บ่าวทิยางชุมน้อยรจนาไว้ เฮามาเบิ่งกันคักๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทิวงามยามเช้านี่ แสงอรุณฮุ่งแจ้งแพงค่าราคาใจ แจ้งขึ้นมายามใดก็ตื่นตามาเช้า งานนาคนปลูกข้าวสมัยไถลงหว่าน ถึงบ่ยากปานใด แต่บ่ง่ายแท้ๆ หลายเงินปุ้มจ่ายทำ แนมเบิ่งทิวแถวไม้ไหวลมเช้าไหม เขียวสดใสจ่ายคุ้นอรุณนี้จื่อจำ นั่นก้านกล้วย กล้วยแกว่งไปมา นกนาซุมหมอลำจ่ายผญาเทิงกกหว้า แนมทิวหญ้าโนนหัวนาคาใบก่อง แนมทิวหญ้าคันแทกว้างกล้วยกอ งามบ่แพ้ทิวไม้ป่าเลยโพนหอม ซอมกะยอมใบหนา กอแกมส้มแบงติ้ว ซุมเล็บแมวล้อมค้อมข่าย ยางเครือทั้งผีผวน ยายกอเป็นแนวฮั้ว นาสวนฮู้ฮ่อมแดน แสนสะออนดอนไม้ ออนซอนนาฝนไหม ทิวไม้เขียวแข้งขา ราคาคุ้นแก่นใจแท้เด้ เอา มาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ เป็นผญา สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังเนาะ ก็ขออภัยผู้ฮู้ทั้งหลายนะ สิขอบรรยายเพิ่มเติมสำหรับลูกหลานที่ยังบ่คุ้นคำภาษาปู่ย่าพ่อแม่เฮาเนาะ บทแรกที่ว่าแสงอรุณฮุ่งแจ้งแพงค่าราคาใจ ก็คือว่ายามเช้ามาเนี่ยมันมีความหมายนะพี่น้อง มีความหมายต่อจิตใจเฮาว่ายังมีชีวิตอยู่นะ แจ้งขึ้นมายามใดก็ตื่นตามาเช้านะ คนเฮาก็ต้องตื่น เดิกลุกเช้าหรือตื่นสวยแหน่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็ตื่นมาใช้ชีวิตต่อไปนะพี่น้องเนาะ งานนาคนปลูกข้าวสมัยไถลงหว่าน อันนี้ก็เว้าไปถึงพี่น้องเฮ็ดไร่ไถนาเนาะ ซุมื้อนี้การดำก็สิมีน้อย แต่ว่าปีนี้ฝนมาหลายพี่น้อง ฝนมาไว เห็นหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็ดำนา ก็ดีเอิกดีใจนำเด้อครับเด้อ ที่มีน้ำดำนาปีนี้ ส่วนผู้หว่านนี่ก็ โอ้ย ถ้าฝนถิ่มช่วงจักหน่อยเนาะ สิได้หว่านกัน แต่ส่วนใหญ่ก็หว่านล่ะพี่น้องนะ ซุมื้อนี้แฮงงานมันหาน้อยเนาะ ถึงบ่ยากปานใด แต่บ่ง่ายแท้ๆ หลายเงินปุ้มจ่ายทำ เฮ็ดนาหว่านนี่ใช้เงินเนาะพี่น้อง ไผบ่มีรถไถก็จ้างเพิ่นไถนะ แฮงงานบ่มีก็จ้างเพิ่นมาหว่านให้ แล้วค่อยมาว่ากันอีกพู้นล่ะนะ ยามใส่ปุ๋ยก็สิจ้างหว่านปุ๋ยซื้อปุ๋ย แฮงแพงไปหน้า สุดท้ายนะ ยามเกี่ยวก็ใช้รถมาแล้ว บ่แม่นใช้ซื่อๆ ใช้เงินปุ้มจ่ายทำ จ้างเพิ่นหมดซุบาทเนาะ รวมแล้วได้ข้าวกินอยู่พี่น้อง แต่เอาไปขาย ว่าง่ายว่าหลุบเนาะ บ่ได้ทุนซ้ำ ดีแน่แต่ว่าบ่ได้เซานา นาเจ้าของ แล้วก็มีข้าวกินนำเท่านั้นล่ะเนาะ ซุมื้อก็ได้ว่า ส่วนผู้ที่เปลี่ยนแปลงปรับไปเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนผสมอิหยัง เพื่อให้อยู่ได้นั่นก็ โอ้ย สาธุ ดีใจนำหลายๆ ออนซอน สะออนนำนะครับ แนมเบิ่งทิวแถวไม้ไหวลมเช้าใหม่ เขียวสดใสใจคุ้นอรุณีจื่อจำ ยามเช้าๆ ใหม่ๆ เนาะ ตะเว็นพวมขึ้นนี่ ต้นไม้ใบหญ้ามันก็เขียวงามพี่น้อง เป็นตาเบิ่ง มันสดมันใสเนาะ ยามเช้านี่มันก็ให้ความรู้สึกคุ้นเคยว่าไปอยู่หม่องใดพี่น้อง คนเคยไฮ่ไถนา เคยอยู่นำนานำดอนนำป่านี่ก็ โอ้ย เห็นธรรมชาติยามเช้าก็เฮ็ดให้คิดฮอดยามเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายพู้นแหล้วเนาะ นั่นก้านกล้วย กล้วยแกว่งไปมา นกนาซุมหมอลำจ่ายผญาเทิงกกหว้า อันนี้ก็บ่าวทิเปรียบเทียบซื่อดอกพี่น้อง เห็นก้านกล้วย กล้วยแกว่งยามลมพัดไปมานี่ มันก็คือโยกย้ายส่ายสะเอวเนาะ คือจั่งหางเครื่องหมอลำบ่ แล้วก็ซุมนกที่มันฮ้องจอกแจกจอแจน่ะ คือจั่งเพิ่นเป็นหมอลำพู้นแหล้ว เพิ่นเป็นผู้สอย เพิ่นเป็นผู้จ่ายผญาพู้นแหล้วเนาะ เปรียบเทียบไปว่า แนมทิวหญ้าโนนหัวนา คาใบก่อง แนมทิวหญ้าคันแทกว้างกวยกอ หญ้านี่ว่าแต่ฝนตกพี่น้องเนาะ เฮาหดน้ำนี่บ่ปานใดเด้ บ่เขียวบ่งาม แต่ว่าถ้าฝนตกมาปั๊บนี่เพิ่นสิงามหมดโลด บ่ว่าสิเป็นหญ้าหยัง โดยเฉพาะหญ้าคาเนาะ หม่องใดก็เขียวขึ้นมาไว แล้วเทิงคันแทครับ คันแทก็เขียวเด้ บ่แห้งเด้ ถ้าฝนตกมาเนาะ เป็นกอกวยกันอยู่แล้วนะ แตกกอแตกใบ กวยกายกันอยู่ งามพี่น้อง งามบ่แพ้ทิวไม้ป่าเลยโพนหอม อันนี้เว้าถึงบ้านบ่าวทิก็สิมีโพนผักบัว โพนหอมแดง ป่าไม้นะ โพนหอมก็สิอยู่หัวนาพู้นล่ะ ซุมกะยอมใบหนา กอแกมส้มแบงติ้ว กกไม้ใบหญ้า บ่ว่าสิเป็นกกกะยอมบ่ กกกอ กกส้มแบง กกติ้วนะครับ มันกะเขียว มันกะงาม ถ้าแม่นฝนใหม่มาเนาะ ซุมเล็บแมวล้อมค้อมข่าย ยางเครือทั้งผีพวนนี่นะ พวกไม้เครือไม้ต้นที่มันเป็นกอเป็นหยัง บ่แม่นไม้ใหญ่ เพิ่นก็งามคือกันเด้ ซุมเล็บแมวก็ถอดใบเขียวงาม หมากลำคอมจั่งซี้เนาะ หมากยางเครือ หมากผีพวน หมู่นี้แล้ว เขียวงาม ฝนใหม่มาว่า ยายก็เป็นแนวฮั้วนาสวนฮั้วหอมแดน ยายก็เป็นแนวฮั้วนาสวน นาสวนฮั้วหอมแดน ซุมไม้ป่าที่ว่านี่มันก็เป็นป่านะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นแดนกั้น โดยเฉพาะซุมไม้พุ่มเล็บแมวล้อมค้อมยางเครือผีพวน ก็สิอยู่ประมาณว่าเป็นเขตแดน เป็นต่อเขตกับนาเนาะ นาที่เฮ็ดนา แสนสะออนดอนไม้ ออนซอนนาฝนใหม่ ทิวไม้เขียวแข้งขา ราคาคุ้นแก่นใจแท้เด้ กะเป็นความรู้สึกออนซอนนะพี่น้อง ออนซอนสะออนในความงามของต้นไม้ใบหญ้ายามฝนใหม่มา กกไม้เพิ่นก็แข่งกันนะ แตกหน่อทอใบ แตกกอทอใบขึ้นมาเขียว คือจั่งเพิ่น คือจั่งพวกแม่ค้าเพิ่นค้าขายแข่งกันพู้นแหละเนาะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคยใจของบ่าวทิ ของซุมพี่ซุมน้องที่เกิดได้ใหญ่มาในนาในไฮ่ในสวนเนาะ อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ส่วนพี่น้องที่เกิดได้ใหญ่มาในเมืองในนา ในตึกในหยังก็ฟังไปนำกันพี่น้อง คิดไปนำกันเนาะ บ่เป็นหยังครับ เอากะเอามาแลกเปลี่ยนเฮียนฮู้กันไปซั่นล่ะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันใหม่เทื่อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทิมีผญาดีๆที่แต่งไว้ก็สิเอามาสู่พี่สู่น้องฟัง เอา พ้อกันใหม่เทื่อหน้าเทื่อใน อยู่ดีสำบาย คิดได้ไปเป็นสู่ผู้สู่คน